อันนี้ก็น่ากลัวตรงที่ว่าเป็นถึงตำรวจนะแต่ว่าถูกคนร้ายซึ่งอาจจะเกี่ยวโยงกับแก๊งค้ายาหรือไม่ตำรวจนายนี้ถูกซ้อมถูกทารุณจนตายเบื้องต้นเห็นว่าพบว่ามีการเอาน้ำมันเครื่องเนี่ยกรอกปากด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณแม่มาดูศพลูกชายร้องไห้แทบขาดใจครับ
อยากให้ลูกดี แม่ไม่ได้ห่วงกินว่าให้ลูกเป็นเจ้านายอย่างเดียว
ขับมาทางโรงงานน้ำตาลนะครับสารวัตร
ทำไมถึงมาเสียแบบนี้ให้คนที่กระจอกก็น้อยมาฆ่ากิน
คือแม่เนี่ยรำพึงรำพันเลยนะครับคุณผู้ชมพอได้มาเห็นศพของลูกชายชื่อว่าคุณแม่ประยูนครับศพนี้อยู่ใต้รถคันนี้นะคุณผู้ชมใต้รถกระบะนะครับจอดทิ้งอยู่ในพื้นที่หมู่ 9 ที่ตำบลสะโบดของอำเภอสะโบดจังหวัดลพบุรีคุณแม่เมื่อกี้เราเปิดให้ฟังแล้วอยากให้ลูกเป็นเจ้าคนนายคนทำไมต้องมาตายแบบนี้
ค่ะ
คุณแม่ใช้คำว่า โดนคนกระจอกฆ่าทิ้งอ่ะร้องไห้จนญาติและเพื่อนบ้านต้องเข้ามาปลอบใจเย็นใจเย็นคุณแม่ซึ่งผู้ตายเนี่ย ก็คือดาบตำรวจสมศักดิ์เจริญรอดนะครับเป็นอดีตตำรวจสภ.พะเนียดที่โคกสำโรงของลพบุรีเป็นคนในพื้นที่ครับสภาพที่เสียชีวิตนี่ก็คือเป็นภาพของผู้ตายนะคุณผู้ชม
ค่ะ
เนี่ย ตอนที่มีคนไปเจอศพเนี่ยสภาพก็คือนอนอยู่ใต้ท้องรถนะครับก็ต้องนำศพเนี่ยออกมาชันสูตรแล้วเจอบาดแผลที่ใบหน้าด้านซ้ายมือทั้งสองข้างมีรอยถลอกคล้ายกับถูกมัดเอาไว้
ค่ะ
ข้างหลังเนี่ยเหมือนมีรอยโดนทุบโดนตีหน้าเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำมันเครื่องโดนกรอกปากนะครับน่าจะเสียชีวิตตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอประมาณ 7-8 ชั่วโมง
ค่ะและทีนี้พอตรวจสอบจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะก็เจอเลื่อยยนต์มีดอิโต้ถังน้ำมันเครื่องพ่นยาฆ่ามดแมลงเครื่องมือหาสัตว์ป่าแหจับปลาดุ้นไม้สดที่ตัดแล้ววางอยู่บนรถนะคะแล้วก็ยังมีวางอยู่ที่พื้นอีกหลายจุดที่หน้าฝายยังเจอกางเกงเปียกน้ำของผู้ตายตากแดดอยู่พร้อมรองเท้าแตะหม้อหุงข้าวซึ่งก็ยังมีรอยจุดไฟหุงหาอาหารไฟแช็กอีก1อันห่างจากรถผู้ตายไปมีถุงมือถูกตัดนิ้วห้อยอยู่บนกิ่งไม้จำนวน1ข้างเจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานนะคะซึ่งแม่ของผู้ตายเนี่ยบอกว่าลูกออกจากบ้านตั้งแต่เช้าวันที่ 21 พฤศจิกายนมาตัดฟืนให้แม่
ครับ
ซึ่งก็ทำแบบนี้ประจำแต่ครั้งนี้ข้ามวันข้ามคืนลูกไม่กลับจนวันที่
อืม
22 พฤศจิกายนประมาณ 4 ทุ่มเนี่ยโทรหาลูกซึ่งโทรติดนะสายว่างแต่ไม่มีคนรับสายนะคะ
ครับ อันนี้ผิดปกติเนาะ
ผิดปกติแล้วพอรุ่งขึ้นตอนเช้า 23 พฤศจิกายนแม่ไม่รอแล้วนะคะออกตามหาลูกชายจนมาเจอว่าถูกคนร้ายเนี่ยฆ่าตายแล้วซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นแก๊งยาเสพติดด้วยกันทำร้ายจนสลบก่อนจะเอาน้ำมันเครื่องที่ใช้ใส่เลื่อยยนต์กรอกปากลูกคล้ายทรมานจนสิ้นใจตายแล้วก็พากันหลบหนีไป
ครับ
ส่วนน้าสาวผู้ตายบอกว่าหลานลาออกจากราชการเมื่อปี 2561 เพราะมีโรคประจำตัวและมีปัญหาเรื่องงาน จากนั้นก็มาทำอาชีพส่วนตัวจนพลาดพลั้งไปติดยาเสพติดงอมแงม ครอบครัวพาไปบำบัดเมื่อสิงหาคมที่ผ่านมาก็ยังกลับมาเสพเนี่ยคือหนักกว่าเดิมอีก มีเพื่อนฝูงร่วมแก๊งเยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นเพื่อนร่วมแก๊งเดียวกันเนี่ยฆ่ากันเองอะคุณโจ
ครับแต่ว่าตำรวจนะยังไม่ฟันธงนะครับ
ค่ะ
ว่าใครฆ่าใครหรือว่าสาเหตุมาจากเรื่องอะไรเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทีมข่าวโทรศัพท์ไปสอบถามความคืบหน้าในทางคดีกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีนะครับ
สภ.เมืองลพบุรีได้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องกรณีที่มีผู้เสียหาย
ผู้การบอกว่าขณะนี้ ยังตรวจสอบไม่ได้เลยว่าผู้ตายเนี่ยถูกน้ำมันเครื่องกรอกปากจริงหรือไม่
ร้องเรียนว่าถูก ทหารนะครับ ข่มขืนกระทำชำเรา
เนื่องจากไม่มีร่องรอยการต่อสู้
ซึ่งทางพนักงานสอบสวนสภ.เมืองลพบุรีได้ดำเนินการ
ตอนที่ไปเจอศพเนี่ยเป็นลักษณะที่ว่าเจอน้ำมันอยู่บนปาก
ส่งผู้เสียหายไปตรวจ
และยังสันนิษฐานไม่ได้ครับว่าถูกทำร้ายหรือถูกใครกระทำทารุณกรรมอะไรยังไงตำรวจก็ยังไม่ฟันธงรวมไปถึง
ร่างกาย
ลักษณะของศพที่ไปนอนอยู่ใต้ท้องรถเนี่ยไม่มีร่องรอยการถูกลากเข้าไป ส่วนที่แม่ผู้ตายออกมารำพันรำพึงแล้วก็พูดประมาณว่าเป็นฝีมือของแก๊งค้ายาเสพติดตำรวจต้องรอผลการชันสูตรจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติก่อนครับ
เขาก็สามารถคิดได้แต่ว่าเราก็ต้องดูจากสภาพศพและสภาพที่สถานที่เกิดเหตุนะยังตรวจสอบไม่ได้ว่าโดนกรอกหรือเปล่าต้องส่งไปตรวจนิติเวชให้เรียบร้อยเพราะว่าไม่มีร่องรอยการต่อสู้มันเพียงแต่ว่าเจอลักษณะน้ำมันอยู่บนปากแม้กระทั่งไปนอนอยู่ใต้รถก็ไม่มีรอยลากไม่มีอะไรคนเราถ้าจะถูกลากเข้าไปมันก็ต้องมีรอยลากเข้าไปนะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีก็บอกว่าจะพยายามเร่งให้คุณหมอเนี่ยชันสูตรแล้วเอาผลชันสูตรออกมาให้เร็วที่สุดเพื่อจะได้เกิดความชัดเจนว่าลักษณะของการถูกฆ่าสาเหตุของการตายเกิดจากอะไรกันแน่ครับ
ค่ะแล้วว่าเจ้าตัวพัวพันยาเสพติดด้วยเจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะคุณผู้ชม